สวัสดีครับนักลงทุนทุกท่าน วิดีโอบทนี้นะครับผมก็จะ ต่อจากวิดีโอบทที่แล้วนะครับ ซึ่ง วิดีโอบทที่แล้วนะครับผมได้พูดถึง กราฟแท่งเทียนนะครับในรูปแบบของการกลับตัวจากตลาดขาลงมันจะกลับตัวเป็นตลาดขาขึ้นนะครับ ซึ่งผมได้อธิบายในรูปแบบของ Piercing Pattern กับ Morning Star นะครับ วิดีโอบทนี้นะครับผมจะอธิบายเกี่ยวกับ pattern ของ Morning Doji Star นะครับ ว่า pattern หรือว่ารูปแบบแท่งเทียนแบบนี้นะครับมันเกิดขึ้นในตลาดแล้วก็ มันบ่งบอกถึงทิศทาง ขาลงเป็นขาขึ้น ในลักษณะแบบไหนนะครับ ในส่วนของการ อธิบายนะครับหรือว่าแนะนำเกี่ยวกับ pattern ของรูปแบบ กราฟแท่งเทียนนะครับผมจะ ให้ทุกท่านดูใน pattern ที่มันเกิดขึ้นในตลาดบ่อยๆนะครับบาง pattern มันก็ไม่ได้เกิดบ่อยนะครับ pattern Morning Doji Star นะครับเราก็คลิกเข้าไปดูนะครับพอเลื่อนมามันจะกลายเป็น เป็นรูปมือนะครับเราก็คลิกขวานะครับแล้วก็ เข้าไปดูกราฟนะครับ ลักษณะของ pattern นะครับรูปแบบนี้นะครับมันจะคล้ายๆกับ Morning Star นะครับ มันจะประกอบด้วยแท่งเทียนสามแท่งนะครับก็คือ แท่งนี้นะครับ body มันจะเป็นสีดำหรือว่าเป็นตลาดขาลงมาก่อนนะครับแล้วก็แท่งที่สอง อ่ามันจะเป็นเขาเรียกว่าเป็น body แบบ doji นะครับก็คือ มีการซื้อขายนิดหน่อยนะครับราคาเปิดกับราคาปิด จะเป็นราคาใกล้ๆกันนะครับแล้วก็ยืนยัน การเปลี่ยนทิศทางตลาดเป็นตลาดขาขึ้นด้วยแท่งเทียนแท่งที่สามเป็น แท่งสีขาวหรือว่าแท่งสีเขียวใน เอ็ม ที โฟร์ ที่เราเซต เป็นสีนะครับ ถ้ามันยืนยันลักษณะแบบนี้นะครับเปอร์เซ็นต์ที่มันจะขึ้นต่อในแท่งที่สี่หรือว่าวันต่อไปนะครับ มันก็มี เปอร์เซ็นต์ที่จะขึ้นต่อ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับ ทีนี้เรามาดูในตลาดกันนะครับผมได้ ให้ทุกท่านดูเกี่ยวกับ pattern ตัวนี้แล้วนะครับก็คือตรงนี้นะครับ อันนี้ก็คือกราฟแท่งเทียนในรูปแบบของ Morning Doji Star นะครับ กราฟผมมันไม่นิ่งนะครับเดี๋ยวผม ต้องเอาใหม่ ผมจะให้ทุกท่านดู การเกิด pattern แบบนี้ในตลาดจริงๆนะครับ อันนี้มันเป็น pattern หรือว่ารูปแบบ ที่ มันบอกการกลับตัวจากตลาด ขาลงเป็นตลาดขาขึ้นนะครับ กราฟมันไม่นิ่ง นะครับ อันนี้ก็คือ pattern นะครับ ที่ ผมจะให้ทุกท่านดูนะครับ มันไม่นิ่ง ต้องขอโทษด้วยนะครับ เดี๋ยวเอาใหม่นะครับ ผมให้ทุกท่านดูในโปรแกรม Marketiva ดีกว่านะครับ Google อี ยู ถ้า Marketiva นี่มันจะ ไม่ไม่เลื่อนนะครับ อ่านะครับ ที่เราเห็นง่ายๆนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ มันมีหลายอ่า อันนี้ก็คือ pattern คล้ายๆกับที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับ ก็คือเป็น อ่า Morning Doji Star นะครับ คือตัวนี้นะครับ ตลาด ก่อนหน้านี้เป็นตลาดขาลงมาก่อนนะครับ แล้วก็แท่งปัจจุบันนะครับ อ่า มัน ราคาเปิดกับราคาปิดนะครับ มันอยู่ไล่ๆกันนะครับ ถ้าเราลูกศรไปชี้นะครับ มันก็จะ ขึ้นว่าราคา Open ก็คือราคาเปิดอยู่ที่ หนึ่งจุด หนึ่งเก้าสองเก้า นะครับ แล้วก็ ราคาปิดอยู่ที่ หนึ่งจุด เอ่อ ราคาเปิดอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งเก้าสองเก้า นะครับ ราคาปิดอยู่ที่ หนึ่งจุด หนึ่งเก้าสองสี่ นะครับ ซึ่งมันห่างกัน ห้า จุดเองนะครับ อันนี้ พออีกวันหนึ่งนะครับ มันก็เกิด body สีขาวขึ้นมานะครับ ถึงแม้ว่า body มันจะมันจะสั้นนิดนิดนึงถึงไม่เยอะนะครับ แต่ว่ามันก็เกิดลักษณะรูปแบบนี้นะครับ มันทำให้เรารู้ว่า วันต่อๆไปมันก็จะเปลี่ยนเป็นเทรนขึ้นนะครับ แล้วมันก็ขึ้นจริงๆนะครับ pattern รูปแบบนี้นะครับ อันนี้คือ <coughs> การเกิด pattern ของ Morning Doji Star นะครับ ต่อไปนะครับผมจะ อธิบายในส่วนของ pattern ที่เป็น ที่เราเห็นบ่อยๆนะครับ ที่ตลาดเกิดบ่อยๆนะครับ ก็น่าจะเป็น ตัวนี้นะครับ Bullish Engulfing นะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดแบบนี้นะครับ มันก็จะเป็นเปลี่ยนจากตลาดขาลงเป็นตลาดขาขึ้นนะครับ รูปแบบของ pattern นี้นะครับ ก่อนหน้านี้เป็นตลาดขาลงมาก่อนนะครับ แล้วก็แท่งก่อนหน้านี้เป็นแท่งสีดำนะครับ body สีดำแล้วก็แท่งปัจจุบันเนี่ยเป็น body สีขาวยาวกว่า body สีดำตรงนี้นะครับ มันบ่งบอกว่า ทิศทางตลาดมันกำลังจะเปลี่ยนเป็นทิศทางขาขึ้นนะครับ ทีนี้เราก็มาดู pattern กันนะครับว่า ลักษณะแบบนี้นะครับ อ่า อ่าอย่างนี้นะครับ อันนี้เราเห็นชัดเลยนะครับตรงนี้นะครับ นะครับทิศทาง ก่อนหน้านี้เป็นตลาด ขาลงมาก่อนนะครับ แล้วก็ พอ body ตรงนี้นะครับ เป็น body สีขาวยาวกว่า body สีดำตรงนี้นะครับ อันนี้คือหนึ่งตัวอย่างที่เราเห็นนะครับ เดี๋ยวผมให้ ดูอีกนะครับ อ่าอันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ถึงแม้ว่า body มันจะ อ่า ยาวพอๆกันนะครับ แต่ว่า มันมีแรงซื้อขึ้นนะครับ ราคาสูงสุด ออยู่สูงกว่าราคา เปิดของแท่งสีดำแท่งนี้นะครับ ทุกท่านจะสังเกตนะครับว่า pattern พวกนี้นะครับ ความเป็นไปได้ของมันนะครับ มันจะ บ่งบอกถึงตลาดที่เราจะสามารถที่จะ คาดคะเนได้ว่าแท่งเทียนแท่งต่อไปหรือว่ากราฟแท่งต่อไปนะครับ มันจะขึ้นหรือมันจะลงอย่างอันนี้นะครับ ถ้าเรา เจอ pattern แบบนี้นะครับ เราก็หาจังหวะเข้าไป buy นะครับ ในจังหวะที่ อย่างอันนี้นะครับ มันอาจจะย่อตัวลงมาก่อนก่อนที่มันจะขึ้นนะครับ เราก็อาจจะหาจังหวะเข้าไป buy ตอนที่มันลงมาทำไส้หรือว่าทำหางนะครับ ก็คือแท่งเทียนนะครับ กราฟแท่งเทียนเนี่ยปกติไม่ว่าจะเป็นตลาดขาขึ้นนะครับ ถ้ามันจะขึ้นเนี่ย ส่วนมากมันจะย่อตัวลงมาทำไส้ก่อนแล้วมันถึงขึ้นนะครับ ถ้าเป็นตลาดขาลงนะครับ ส่วนมากมันก็จะเด้งขึ้นไปทำทำไส้ข้างบนหรือว่าหางข้างบนแล้วมันถึงจะลงนะครับ อันนี้เราสังเกตดูได้นะครับ เหมือนอย่างอันนี้นะครับ เหมือนอย่าง pattern เดี๋ยวตรงนี้เป็นตลาดขาลงนะครับ เนี่ยก่อนก่อนที่มันจะลงในแท่งนี้นะครับ ทุกท่านสังเกตว่ามันจะเด้งขึ้นไปทำไส้หรือว่า ทำหางนิดนึงแล้วมันถึงลงนะครับ ผมให้ดู แท่งปัจจุบันเลยก็ได้นะครับ อย่าง <coughs> อย่างตลาดปัจจุบันนะครับ อันนี้เมื่อประมาณ สามสี่ วันที่แล้วนะครับ นี้แท่งนี้นะครับ มันลงมาขนาดนี้นะครับ มันทำให้เราคาดคะเนได้ว่าแท่งต่อไปเนี่ยมันลงแน่นอน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ก่อนที่มันจะลงเนี่ยมันอาจจะขึ้นไปทำไส้หรือว่าทำหางก่อนนะครับ นี้เราก็หาจังหวะเข้าไป sell ตอนที่ขึ้น ตอนที่มันขึ้นมาทำ high อะครับ อันนี้เปอร์เซ็นต์ที่เราจะได้เงินก็มี เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราก็หาจังหวะนะครับ ในการเปิดออเดอร์เราต้องต้องมี pattern ในการเปิดนะครับ ไม่ใช่ว่า เอ่อ เราใช้อารมณ์ในการตัดสินใจในการเปิดนะครับ แบบนี้จะทำให้เรา เสี่ยงนะครับ มันก็คือ ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับ เพราะฉะนั้นการเปิดออเดอร์แต่ละครั้งนะครับ หนึ่ง มันจะต้องเกิด pattern รูปแบบแท่งเทียนที่มันบ่งบอกว่าแท่งต่อไปมันจะขึ้นหรือมันจะลงนะครับ เราต้องรู้ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็คือ อีก pattern อีกแบบหนึ่งนะครับ ส่วนมากผมจะไม่ค่อยจำชื่อมันเท่าไหร่ครับ เพราะว่าชื่อมันมีเยอะ แต่ผมจะจำรูปแบบมันนะครับ ถ้าเราจำรูปแบบมันเนี่ย เราสามารถที่จะเล่นได้หมดนะครับ ทุกๆคู่เงินด้วยนะครับ ไม่ใช่เฉพาะคู่เงิน อี ยู อย่างเดียวนะครับ ต่อไปผมจะ อธิบายรูปแบบของ pattern ที่มันเกิดบ่อยๆนะครับ อ่า อย่างอันนี้นะครับ hammer hammer นี่เกิดบ่อยนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ hammer มันก็จะเป็น รูปแบบหรือว่า pattern ของแท่งเทียนนะครับที่ มันเป็นตลาดขาลงมาก่อนนะครับแล้วก็แท่ง แท่งตรงนี้นะครับมันจะเป็น hammer ก็เป็นรูปค้อนนะครับ แบบนี้นะครับมันจะเป็นรูปค้อน มันบ่งบอกถึงตลาดมันกำลังจะเปลี่ยนเทรนด์นะครับ อันนี้เรามาดูตลาดจริงๆกันนะครับว่า มันจะ รูปแบบนี้มันมีในตลาดไหมนะครับ อ่าอย่างอันนี้ก็เข้าเข้ารูปแบบของ hammer นะครับก็คือ มันลงมานะครับเป็นตลาดขาลงมาก่อนแล้วก็ แท่งนี้ลงมานะครับ แท่งแท่งนี้นะครับแท่งสีดำตรงนี้นะครับลงมา ยาวมากแล้วก็มีแรงซื้อขึ้นไปนะครับเกิด เป็น hammer หรือว่า ค้อนนะครับตรงนี้นะครับ body ตรงนี้นะครับเสร็จแล้วเนี่ย ทุกท่านสังเกตครับว่าต่อไปเนี่ย แท่งแท่งต่อไปอีกวันหนึ่งนะครับมันขึ้นนะครับขึ้นยาวด้วยนะครับแล้วก็กลายเป็นตลาดขาขึ้นไปเลยนะครับอันนี้ เป็นตัวอย่างของ pattern ที่เป็นรูปแบบของ hammer นะครับ อันนี้เป็นตลาดของ อี ยู ปัจจุบันนะครับอันนี้เป็นการบันทึกที่ผมบันทึกในตลาดสดๆตัวเลขมันกำลังวิ่งอยู่นะครับทุกท่านสังเกตนะผมจะให้ทุกท่านสังเกต เวลาเราเทรด forex นะครับช่วงที่ตลาดยุโรปเปิดนะครับตลาดยุโรปเนี่ยมันจะเปิดประมาณ บ่ายสามหรือบ่ายสามครึ่งบ้านเรานะครับผมจำเวลาไม่ค่อยได้นะครับ ให้ทุกท่านคลิกที่เมนู Index นะครับแล้วก็ไปดู กราฟของ แดก นะครับผมจะเปิดกราฟของ แดก ไว้ไว้เลยนะครับ อย่างอันนี้นะครับ แดก มัน กราฟแท่งเทียนของ แดก กับกราฟแท่งเทียนของ อี ยู เนี่ยครับมันจะคล้ายๆกันนะครับ ถ้าตลาดหุ้น แดก มันบวกหรือว่ามันเขียวอย่างนี้นะครับ อี ยู มันก็จะขึ้นตามนะครับ เสร็จแล้วเนี่ย <coughs> ถ้าตลาดหุ้นแดกเปิดนะครับแล้วอีกประมาณสักประมาณสามทุ่มหรือสามทุ่มครึ่งบ้านเรานะครับตลาดดาวโจนส์มันจะเปิดนะครับ ตลาด forex มันจะไปอิงกับตลาดดาวโจนส์แทนนะครับ แต่ในช่วงบ่ายที่ตลาดดาวโจนส์ยังไม่เปิดนะครับตลาด forex มันจะไปอิงกับตลาด หุ้นแดก นะครับเสร็จเสร็จแล้วพอตลาดดาวโจนส์เปิดมันจะไปอิงกับตลาดดาวโจนส์แทนนะครับตรงนี้ทุกท่าน จะต้องรู้ตรงจุดนี้ด้วยนะครับ เวลาผมเทรด forex นะครับ ผมก็จะเปิดกราฟของ Marketiva ด้วยนะครับ เพื่อที่จะดู ความสัมพันธ์ระหว่าง ตลาด หุ้น forex นะครับ กับตลาดหุ้นทางยุโรปนะครับ อย่างนี้นะครับ ถ้า ถ้าเราดู pattern แท่งเทียนของตลาดหุ้นนะครับ เราอาจจะดูว่า มันมีการขึ้นไปแล้วก็เทเทขายลงมานะครับ ในในแท่งชั่วโมงก่อนหน้านี้นะครับ แล้วก็มีแรงซื้อขึ้นไปนะครับ ทุกท่านแล้วก็มาสังเกตกราฟแท่งเทียนของ อี ยู นะครับ เนี่ยมันจะคล้ายๆกันนะครับ แท่งนี้มันมีการเทขายลงมานะครับ อี ยู ก็เทขายลงมาเดี๋ยวแท่งนี้นะครับ พอแท่งนี้มันขึ้นนะครับ แท่งนี้ ตลาดหุ้นขึ้นนะครับ แท่งนี้ตลาด forex หรือว่า อี ยู มันก็ขึ้นตามนะครับ พอแท่งนี้มันขึ้นนะครับ ทุกท่านสังเกตนะครับ body มันเหมือนกันเลยครับ เนี่ย แท่งแท่งชั่วโมงนี้ตลาดหุ้น ดัคมันขึ้นนะครับ ตลาด อี ยู มันก็ขึ้นเหมือนกันครับ สังเกตนะครับ อันนี้คือความสัมพันธ์ระหว่างตลาด forex กับตลาดหุ้นนะครับ ต่อไปนะครับผมจะอธิบายในส่วนของ pattern อื่นอีกนะครับ เดี๋ยวผมดูก่อนนะครับว่า pattern ไหนที่มันเกิดบ่อยนะครับ Invert Hammer นะครับ เดี๋ยวผมลองดู Invert Hammer ก่อนนะครับว่า มันเกิดบ่อยไหมนะครับ Invert Hammer นี่ผมไม่ค่อยเห็นมันเกิดบ่อยนะครับ ตลาด Invert Hammer นะครับ มันก็จะเป็นตลาดที่ เปลี่ยนทิศทางจากตลาดขาลงเป็นตลาดขาขึ้นนะครับ ถ้าทุกท่านเจอ pattern อย่างนี้นะครับ อันนี้ body มันจะ มันจะอยู่อย่างนี้นะครับ ก็คือมันจะหัวค้อนมันจะ มันจะกลับกันนะครับ มันจะเป็น invert นะครับ เสร็จแล้วเนี่ย ถ้าแท่งเทียน อีกแท่งหนึ่งนะครับ ที่มันจะเกิดเป็นแท่ง body สีขาวอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้มันก็จะ บ่งบอกถึงทิศทาง จะเปลี่ยนตลาดจากขาลงเป็นตลาดขาขึ้นนะครับ Pattern พวกนี้นะครับ ทุกท่านลองเข้าไปอ่านรายละเอียดนะครับ แล้วก็ ดูการเกิดของ pattern นะครับว่า ถ้าในตลาดจริงๆนะครับ เราก็ไปดูว่าลักษณะการเกิดตลาดแบบนี้มันเหมือนที่เขา ได้เขียนทฤษฎีไว้ในหนังสือหรือเปล่านะครับ เดี๋ยววิดีโอต่อไปนะครับ ผมก็จะอธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับ pattern หรือว่ารูปแบบของแท่งเทียน ในรูปแบบอื่นต่อไปนะครับ สำหรับวิดีโอนี้นะครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่วิดีโอหน้านะครับผม สวัสดีครับ